สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official ครับ มาพ้อกันในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่ที่บ้านริมบึงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้หลังจากคุณแม่สุภาพครัวลำเพลินนะครับ กินข้าวแลงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เพิ่นก็สิมานั่งอยู่ประมาณนี้แหละครับ แต่ละมื้อสิมานั่งเบิ่ง ซ้อมเบิ่งจอบเบิ่งคลิปเจ้าของ <laughs> ไหลทวน
เอาไปฝากแม่
อันใด
อันนี้เคี่ยวมะอึ
ฮะ
เคี่ยวมะอึจากแม่ไผ่
อันใดก่อน
เคี่ยวมะอึ นี่
เคี่ยวบักอื้อจากแม่ไผ่ เอาคุณแม่ ของฝากจากแม่ไผ่บ้านน้องโก เจ้าของคา
โอเค
ตำเมียง
ใส่ตู้เย็นบ่
ได้หยังกินละป้าหน่อย
เขากินหมูกระทะครับอยู่หั่น
หมูกระทะหมากระทุบ่
นั่นเลย
ใช่ล่ะ
หมากระทุหมูกระทะอยู่หลายๆ
โอ้ อยู่หลังบ้าน เอ้า
จวดจวดจวด
โอ้ ทางนี้กำลังจวด
มา
เอ้า ลุงตู่ว่างหัน <laughs> กำลังเฮ็ดคลิปอยู่ คือสอดมาพี้แล้วเจ้า
เอาข้าวมากินนะ
เอาเมื่อกี้โจโทรหา กินแล้วต้องพากันออกไป เขาให้เวลาครึ่งชั่วโมง เชอรี่
คือว่าไม่ได้เตรียมชุดมาเหรอ บ่ได้รู้จัก
เอาชุดที่แบบดูดีสบายๆ ไม่เป็นไร เออ ก็ไป
มีชุดเดียวกันนะ
หาวิธีการ เอาโจโทรบอกว่ะ
อาจจะไม่ได้โทรบอก
มื้อนี้ โอ้ แสดงว่าอาโจเห็นในไลฟ์สดแม่นบ่ ฮะ
ผู้ใดไลฟ์สด
โอ้ แสดงว่าอาโจเห็นในไลฟ์สดเรียบร้อยเลย อาโจบอกว่าให้ออกไปโดมตอนนี้
เออ เดี๋ยวกูจะมาตกบ่เตรียมมาไล่ ต้องบ่ได้มาไล่เด้
แมวล่ากำลังสิเหงา
ท่านร่อง
ปาด
บ่ได้เราบ่ได้เรามาไล่ระวังเด้อ รับสามเท่า เฮ้ย ใหม่บ่รู้ตัว
แสดงว่าพากันกิน
มันไฟแห้งเหรอ
เนื้อย่าง
เกี่ยวกับหอยลวกไว้ค่ะ
ซี้นดาด ซี้นดาด
เออ
บักหอย เออ ก็แต่งตัวให้ดูดีนั่นล่ะ ไปเตรียมตัวเฮ็ดการเฮ็ดงาน ดีกว่าอยู่ซื่อ มาแต่เหิง มาฮอดแต่เหิงก่อ ว่างหัน
ก็มากิน
หล่ามากับไผนี่บ่ โอ้ มากับหมู่
ก็เพื่อนเสียง
ไปตัวออกไป ออกไปทำมาหากิน ร้องเพลงนั่นน่ะ ให้พี่น้องแฟนคลับ FC เพิ่นได้ม่วนได้ซื่นตัว มีความสามารถก็ต้องเฮ็ดไป ไปเอาไว้นี่ล่ะเดี๋ยวให้ป้าหน่อยกับลุงตู่จัดการก็ได้พากันไปเตรียมตัวรถปิดไฟไว้ก่อนบาดมาได้จังไดลุงยังบ่ฮู้ว่ามันมาเลยเชอรี่เอ้าอันนี้แม่งอันนี้เชอ
แม่ยังไอ้นี่หน่อย ไอ้นี่หน่อยว่าอย่าง
นะครับเด้อครับเด้
เด้อครับเด้อ
อ
เห็นบ่เจ้าเห็นบ่เรายังบ่พื้นเจ้าอยู่
เออ
เราพุ่น วางได้ก่อน เอ้า เว้าพื้นว่า เด็กสกล
เด้อครับเด้อ
โอ้ เอ้านั่นดิ
นะครับพรที่ดีป่ะ
น้องอะไร
พรที่ดีครับ ที่เป็นคนถามหาพรที่ดีไหมพรที่ดี
ป้านี่
เออเป็นแต่พรพี่ฤดีกูมือกูมือ
โอ้ อย่าว่าตัวเว้ย
เพิ่นน่ะ เพิ่นเห็นหน้าเมียเพิ่นก็เออแต่พรพี่ฤดี
โอ้ป้าด
ไข่คักข้างไข่
มื้อนี้อันเซอรี่มาสิบ่เอิ้นน้องเซอรี่
เออจักหน่อยสิเซอรี่คือกันล่ะวะ
นั่น นั่นกำลังมาเห็นว่า ทำมาหากินนี่ มาหาแม่ก็มาหายาย
คุยกับนี่หนูคุยกับนี่หนูนี่หนู
นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่นี่ นี่สายลำโพง
อันนี้นะลูก
นั่นละเอาไปเบิดฮอเลย นี่หมดเลยนี่
อันใหญ่ๆ
เอาไอ้นั่นมาเอาไปใส่รถอุ้มเอาเบิดเบิ่ง โอ้ย
แล้วก็เอาแล้วก็ไปเฮียนไผก่อน
เอาลุงตู่มาบริการหลานสาว อยู่ไหน รถคันไหน
มอไซค์เขาหน่อยเขาไปมอไซค์ ใส่เลยเจ๊ ใส่เลยเจ๊
จ้าจ้าจ้าไม่เก๋หูจักอยู่เด็ก
เออ
จ้าจ้า
รถอยู่ไหน
นี่ครับทายาทลำเพลิน มื้อนี้
รถไม่เก๋
มา
เก๋รถคันไหนมา
แบบบ่ได้ตั้งตัวแม่นบ่
ไม่ได้ตังโตจ้ะ
ฮะ บ่คิดว่าอาโจสิบอกให้มาเขาแมวล่าบ่มื้อนี้
จ้ะ
เอา
โอ้ยโทรบอกนุกนั่งกินอยู่หันก็โทรมา
ลุงนึกว่าแม่นให้อาโจโทรบอกมาให้เขารายการแมวล่าไหม
รู้เรื่อง บ่รู้เรื่อง มาแบบหนูเลยมาซื้อหนูมาจากโกสุมวันนี้หนูก็เลยมาเล่น
โอ้
จ้ะ
เออไปดีแล้วไปเขารายการมีหยังครับไป พอได้ให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่น ปาดขี่มอไซค์มาอีก เวลาเมียคันฝนบ่ตกก็สิไคอยู่ล่ะ
มานอนพี่บ่
ฮะ
มานอนงาบ่ ไปที่บ้านบอกไปบ่
อากาสิพูดละอีกสักครู่พุ่นละทำภารกิจเสร็จก่อน
มื้อนี้ภารกิจจะมามื้อนี้
มีสุวรรณมีทุกวันเลย
ออกมา standby เลย
มา standby เลย
ครับครับ
ต้องมาช่วยกัน
ไอ้นี่หนูบอกว่าให้อัน
ว่า
ไม่อยู่น้ำลุงอูค่ะนะ
ก็ให้บอกไอ้แม่เก็บ
เกบ่รู้จัก
พ่อใหญ่อู เดี๋ยวเด้อเออเดี๋ยว
จ้ะ
เดี๋ยวสิบอกให้แล้วไป เดี๋ยวสิโทรบอกเรา ไปเอาอยู่บ้านเราตอนนี้เราคงเมียบ้านแล้ว อยู่หลังธกสแม่บ้านเราแม่ ตอนนี้บ่ฮู้ว่าเราอยู่ไส
บอกนี่โน เดี๋ยวรถบ่ฮู้จักเพิ่นบ่ฮู้จักสิเว้าจังไดกับเพิ่นบ่ฮู้จักเพิ่นดิ
เอา ไม่พ่อใหญ่อู ก็สิไม่ แนวไมค์เจ้าของ ร้องแล้วเอาไปแช่น้ำไว้เนาะมันก็ม่วนกุบแล้ว
เมียน
แช่อยู่ในอันถังน้ำแหมไมค์แหม โอ้ยมันก็ใช้งานบ่ได้แล้ว
ไม่แม่นี่
ไมค์แม่เขาเอามาเก็บแล้วแม่นบ่
บางทีโดเอาไปอีกแล้วเด้มื้อน่ะ
เออเขาไปใช้แล้วบ่เป็นหยังเขาสิใช้4ตัว
บอกพ่อไปเอา
เออ เดี๋ยวสิบอก
บอกมันเฮ็ดแล้วต้องเก็บเมียนเด้บ่แม่นเอาไปถิ่มซะถิ่มทรายเด้
ว่าจังได๋ก่อพี่นั่น
บอกบางทีโน่
ไปเอาไอ้เนี้ยน้ำลูกอูแม่ขี่รถมอไซค์ไปแป๊บนึงเนี่ย
เออเอาโอเคโอเคซ้ำนี่ล่ะ
อาโจได้บอกแล้ว
โอเคโอเค <laughs> โอ้ sound engineer sound นีโน่ นะครับนี่ทายาทลำเพลิน ผู้หนึ่ง mix เสียง ผู้หนึ่งร้องเพลง ผู้หนึ่งฟ้อนรำเอาทำมาหากิน เพื่อสร้างความบันเทิงสร้างสีสันให้กับพี่น้องนะครับนี่คือทายาทลำเพลินมื้อนี้ก็สิมีรายการแมวล่า ให้พี่น้อง ได้ติดตามได้เบิ่งได้ชม
ของเฮาบ่แม่นแมวล่าของเฮา
ว่าจังได
ว่าสิตั้งคณะนี้แต่ว่าคิดไว้ก่อน
เขาก็ยังว่าหมาล่าเอียงไป
บ่เอาหมาดอก
เนาะ
หมามันก็เป็นหมาเนาะฮะเว้า
เออ
เอามาหมาหยัง สิเอาเพชรซั่นนี่
โอ้
เพชรพาเพลิน
บู คิดไว้แล้วบ่นี่
คิดไว้แล้วโอเค เพชรพาเพลินบ่เอาหมาล่าบ่เอาหมา บ่เอาอัน
โอ้
อันหมาลูบ่เอาอันนี้หยังดอกแมวล่าแมวหยังก็บ่เอา
มาแล้วมาแล้วเพชรพาเพลินมาแล้ว พบกับคุณแม่สุภาพครัวลำเพลินทั้งสันบ่
ดนตรีก็เก่าใส่เลย
แต่ละเล่นแต่ละเล่นเล่นเล่นแต่เล่นแต่
เอา มาคืองัดทางงัด
แต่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 
ดนตรี แต่เดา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 
ยาวไปเลยตัว
โอ้
ลำเพิ่นไหมเนาะ
เป็นตา ฟ้อนใส่เป็นตาโยนใส่เนาะไล่ลำเพลินเนาะ
ตัวลำเพิ่นมันห่าวอย่างเดียว
ทึดทึดทัดแต่แลแลสิบ่แดแลแลแลสิบ่ โอ้ โอ้ โอ้คิดดีเนาะ
ปากเนาะ
เพชรพาเพลิน
เพลิน
เดี๋ยว
เอาฉายาไปเลยพี่น้องเพชรพาเพลิน
เอาจังสิ
พบกับแมวล่า
บ่แม่นซื้อแม่คือจังอันซื้ออันหยังก่อน
เน้นเพิ่นเพิ่นบ่
บ่เพชรพาเพลินแม่คือจังอันกุมารทองแม่คือกุมารทองให้
แม่นอยู่บ่ เพชรพาเพลินบันเทิงศิลป์อินคอนเสิร์ต แม่งจันบ่โอ้
เอาเพชรก็คือเพชรเนาะ
โอ้
เพชรมันเป็นตะกั่วเด้เพชรก็ต้องเป็นเพชรอยู่วันยังค่ำพี่น้อง
โอ้
เออ
โอ้นี่ครับ คุณแม่สุภาพครัวลำเพลินเรามีความคิดไอเดียที่ แปลก
แล้วก็เพชรนี่บ่เป็นเพชรธรรมดาเฮาก็ต้องมา
ที่เหนือ หลายๆ <laughs> คนเหนือลูกเหนือหลาน
เจียระไน เป็นคำว่าเป็นเพชรเฮาต้องมาเจียระไนเจียระไนไปแล้วก็ต้องมาเฮ็ดต้องมาม่วนให้พี่น้องต้องมาทุกสิ่งทุกอย่างให้พี่น้องได้ม่วน
โอเคเลยครับ
ซื่น ให้พี่น้องได้เพลินเพลินไปซั่นตั่ว
โอเคเดี๋ยวว่ากันโอ้เพชรพาเพลินเขาท้าดีแล้วเนาะครับเนาะ ใช่ล่ะ ไปแล้ววะเชอรี่ ไปขั้นไหนล่ะ นั่นตีรถมารับอ่ะ
เราวิ่งโกนนี่เหรอ
โอ้
เปิดประทุนยัง
เปิดประทุนอย่างดีครับรถ เชอรี่กับเกสุภัตตาสิออกไปรายการแมวล่าครับเบิ่งรถมารับ รถ ป้าตัว โอ้ นี่บ่ ใช่ล่ะ
สายลำโพงอย่างดี
เนี่ย โอ้ยจวดจัดฟาดบึ้ม
ไปกันเด้อจ้า
เอาไปเด้อพาพี่น้องมวนๆ
จ้า
ไปพ้อกันอยู่พุ่นละในรายการ
พาเพลิน
<laughs> เดี๋ยว ลุงจะออกไปอีกสักแป๊บพุ่นละ
ไงก็คน
โอ้
นะ
เอา ว่ากันไปน้องเชอรี่ทายาทลำเพลิน บรรยากาศมื้อนี้นะครับ
เป็นไปอันที่เป็นไปน่ะเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้อง
เอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณ FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official ก็คงสิไว้ส่ำนี้นะครับคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ